ทำอะไรอ่ะ
No, no, no.
No ไปซื้อตรงนั้นดีกว่า <laughs> Oh, it's quite a lot. We can go other train, other wagon.
I'm telling you why Santa Claus is coming to town.
ไปแล้วครับ <laughs> คือไม่ได้จองร้านมาก็ต้องนั่งในข้างนอก ทุกคนหนาวมาก หนาว <laughs> Just snowing. No.
Don't hurt me because I didn't get to see snow.
<laughs>
นิสัยไม่ดี
Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว Yeah. สวัสดีครับ ชาวแบดบอยทุกคนครับ
Good morning.
ก็ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Paris กันอยู่นะครับผมเช้าตรู่มากเลย ขณะนี้เป็นเวลา 9 โมงครึ่งครับ ซึ่งก็ถือว่าเช้านะ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี่เองนะฮะเพราะตื่นมาตอน 8 โมงเนี่ย พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป Outlet Mall นะฮะ ผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน มีเพื่อนแนะนำมาครับว่า Outlet เนี่ยราคาดีฮะ ก็จะมีของให้ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ก็เลยอยากจะไปดูนิดนึงฮะว่ามีอะไรดีๆหรือเปล่า ราคาดีๆหรือเปล่านะฮะ
But it's outdoors.
Is outdoor shopping mall ที่พักเราอยู่แถวโอเปร่าเนี่ยครับทุกคนครับ
Yeah.
แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีไปแล้วกัน เราจะนั่งแท็กซี่ไปกัน No, no taxi.
No, we're gonna take the metro.
We gonna take a train, metro train นะครับผมเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 45 นาที เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน สาย RER สายสีแดงนะฮะ เพื่อที่จะไป La Vella Village La Vella
La Ville.
อ๋อ La Villa
La Ville
La Ville
Village.
Village โอเคแหม
It's the same by Disneyland.
ใช่แล้วก็คือทางไปดิสนีย์แลนด์แหละ
Yeah.
มันก็จะมี
Yeah.
shopping mall outlet ใหญ่มาก ราคาลดถึงแบบ 60-70% อะไรเนี่ยฮะ
Same metro line.
โอเค ก็เลยอยากจะไปลองดูหน่อยว่ามีitem
Yeah.
ลับเก๋ๆดีๆ ราคาดีๆ ถูกๆ หรือเปล่า เพราะว่า
Hi.
ถ้าเราชอบของดีราคาถูกนะฮะ
I'm sorry.
<laughs> เอาเหรอ ผิดเหรอ
I sent my
เอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันว่าจะยังไงนะฮะ สายช้อปปิ้งตามผมมาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นแบบไหน เราก็ไม่ได้ shopping lover ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเรามาถึงที่นี่แล้วเรื่องช้อปปิ้งก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจใน Paris ครับ ผมลงสถานีนี้ฮะ
We found it.
แล้วก็เป็น A นะตัวนี้นะ นี่ A เนี่ยนะเราจะต้องไปที่นี่
Yeah.
Yeah A นะครับผม
See the mouse
นะฮะ ไป
and Park Disney.
ดิสนีย์แลนด์ทางไปดิสนีย์แลนด์โอเค
So we're going east.
We right โอเคนะ ทีนี้อแมนด้าจะสอนวิธีการ เห็นไหม อ๋อ no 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 นี่
That's why everyone buy it. Oh, okay.
นี่ก็ต้องหมุนนะครับนี่แป๊บนึง โอเค โอเค
Turn the roller. You don't have.
ทำอะไรอ่ะ
No, no, no.
No ไปซื้อตรงนั้นดีกว่า <laughs> What ได้ไหม
Okay.
<laughs>
Because that one didn't work.
แล้วก็ได้มาแล้วครับ อันนี้คือตั๋วฮะสองคนนะฮะ ไปกลับอยู่ที่ 28.4 ยูโรนะฮะ ตั๋วไปกลับนะฮะ
Good price. This good price because this is not super far from the airport.
Yeah, I know. เขาจะมีลายบอกชัดเจนเลยนะฮะ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยมันจะไปแยกตรงช่วงปลายๆหน่อยก็ต้องดูว่าเราจะไปตรงนี้ฮะ
Yeah,
La Vallée
it's the last one,
La Vallée
like almost third last stop, I think.
อ่าฮะ They split
Yeah, they will split in the last two stops.
อ่าฮะ โอเค good. Oh, it's quite a lot. We can go other train, other wagon. One, two, three.
Ett,
Ett,
två,
två,
tre, fyra,
tre, fyra, fem, sex, sju,
sju, åtta,
åtta, nio,
nio,
10. One more time. Ett,
två,
två,
tre,
tre,
fyra,
fyra,
fem,
fem,
sex,
sex, sju,
sju, åtta,
åtta, nio,
10.
10. So hard. ใกล้ถึงแล้วฮะ
Almost there.
Almost three stop. We will arrive in three stop.
Three stops?
Yeah.
Yeah, 45 minutes.
45 minutes.
Sure.
ไกลเหมือนกันออกมานอกเมืองหน่อย เราต้องลงสถานีนี้นะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน Can you spell it?
Spell?
Yeah.
What do you mean?
X อ่าฮะ
Val?
No. Can you
Oh, enunciate?
Enunciation?
I think Val de Europe.
อ๋อ
Val de Europe.
Val de Euro.
<laughs> I think.
I think Val de Euro. ลงสถานีนี้นะฮะ ลงมาแล้วก็เดินไปทางขวาเลยครับ หรือเปล่าวะ Right or not?
Maybe yes.
<laughs> ออกจากสถานีมาแล้วครับ แล้วก็ทางไหนอะ I think it's go over there, right side. โอ้ย แต่ตอนนี้เซ็งนะฮะ ฝนตกนิดหน่อยนะครับ แต่เมื่อวานเช็คแล้วว่ามีฝนไหมวันนี้มีฝนนิดหน่อย แล้วที่ Outlet Mall นี่มันเป็น outdoor ด้วยทุกคน อาจจะต้องเปียกนิดหน่อยฮะ ดูอะไร ที่รักจ๋าไปนั่นก่อน ที่รัก We have to go the mall first. It's cute. ที่รักจ๋า we go outlet first ดีกว่า We can pass the way back
Get warm a bit first inside.
here. I worry it's gonna be a lot people there. Oh, this mall is very big. ห้างนี้ใหญ่มากทุกคน เป็นแบบว่าเส้นตรง ผมว่าเป็นกิโลอ่ะ ยาวใหญ่มาก ยาวใหญ่มาก <laughs> Sneaker shop, big shop, sneaker,
Yeah, that's a big one.
right?
Häagen-Dazs.
เดินตรงไปเรื่อยๆจ้ะ
Could have gone a little bit longer inside,
Yeah.
but that's okay. Finish music already.
Sing a song.
Take it out. What else? Finish. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. <laughs>
<laughs> ถึงแล้ว Ralph Lauren โหคนเยอะมาก Tommy Hilfiger ไหนอะเมียเราไปไหนอะเฮ้ย อ๋อ อยู่นู่น Armani Shop นะฮะ and Prada is over there. Versace. We can come in Versace ที่รักจ๋า Versace here. Bottega อยู่ทางนู้นนะฮะ เข้าไปแล้วฮะ Prada นะครับ ก็ถือว่าของโอเคนะครับ แล้วก็เจอ item รองเท้าก็คู่แล้วแบบ 30,000 กว่า เหลือประมาณ 17,000 อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูเพราะว่าข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่าย YouTube ผมก็เลยใช้เป็นประมาณว่าถ่ายภาพนิ่งเอา แล้วก็เดี๋ยวแปะให้ดูนะครับว่าของเป็นยังไงบ้างด้านในของเยอะเหมือนกันนะ Hugo Boss นะฮะ This is already. You find something?
No, not yet.
Not yet ใช่ไหม
Just look around first.
Okay.
Yeah. We're gonna need to buy an umbrella.
But now it's better.
Yeah, now it's better.
ใช่
But I think it's gonna be on and off.
อือฮึ
Karl Lagerfeld?
โหยิบแซงคนต่อแถวบานเลยนะฮะ
You book a time or not?
No, I didn't book a time.
Sure.
ไปแล้วครับ <laughs> คือจะบอกเทคนิคหน่อยนะครับ จริง ๆ มาที่เนี่ยไม่ควรมาวันเสาร์อาทิตย์อะเพราะว่าคนเยอะมากเลยทุกคนแล้วก็แอบเซ็งอะดูดิ คนแบบเยอะมากแล้วก็ต่อแถวเยอะมากเลยนะฮะ ควรจะมาวันธรรมดามากกว่า You find something? It's very high, right?
Yeah, they're high, but they have a really good price.
Okay.
Yeah, it's
30% off.
sorry, it's more because they have the outlet and then they have 30% on the outlet right now.
Okay, but you can't find anything.
No, there is one boot. I will come back and try it.
Okay.
I just want to see first which options I have
Okay.
because I saw one, for example, in this shop before. So can I pop my head in?
เข้าไปนู่นแล้ว I want to see Balmain ดู Balmain ก่อนดีกว่า เข้าไปใน Balmain มาแล้วนะฮะ ของผู้ชายน้อยมาก ของผู้หญิงจะเยอะหน่อยนะฮะ ราคาก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถูกกว่าประมาณแบบ 40%โอ้ Balenciaga ต้องดูของมันต้องดู
It's full.
<laughs> เข้าไป Balenciaga มาเรียบร้อยฮะ
น้อยมาก
ของไม่ค่อยเยอะมากครับ แต่ของผู้หญิงเยอะกว่า แต่ไซส์ไม่ค่อยมีฮะ ไปเจอกางเกงกับเสื้ออยากได้ แต่ก็ no size ครับผม อดไปฮะ ไปดูจีวองชี่นะ ชีวองชี่คือดีนะฮะ แล้วก็คุณอแมนด้ามาเห็น อันนี้มันเป็นแบรนด์ที่เขาชอบฮะ แล้วก็ได้มาดมดม วาเลนติโน
And they have a lot of shoes.
Fish and chip นะฮะ แล้วก็เบอร์เกอร์นะครับ คือไม่ได้จองร้านมาก็ต้องนั่งในข้างนอก ทุกคน หนาวมาก หนาว นั่งข้างนอกแล้วก็กินข้าวไปด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้จองก็อย่างนี้แหละครับเขาบอกถ้าไม่งั้นต้องรอไปอีก1ชั่วโมงนะฮะ Fish and chip น่ากินมาก ปลาแน่นมาก It's good, right?
อร่อยมาก
อร่อยมาก หนาว ไปครับผม ไปที่กุชชี่ดีกว่า ตอนนี้ไลน์ไม่มีละ
You want Gucci first?
Yeah, no line at all right now. Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว Yeah. ว้าว กุชชี่คือแบบของเยอะมากทุกคน
เยอะมาก
เยอะเนาะ แล้วก็ราคาดีด้วยฮะ ไม่แพงมากฮะ
Valentino?
วาเลนติโนทำไมอ่ะ
Because I love it.
<laughs> What did you buy?
Nothing.
Sure. <laughs>
Shoe
Shoe, one shoe.
for work.
Very cheap here นะ Discount. Yeah.
Flat one for work. This one.
This one. Do you like this shopping mall?
Yes.
No, it's quite good.
Yeah, it's good.
Yeah, and a lot of stuff
So much stuff.
for look,
Stone Island.
right?
They have Kenzo here.
Yeah.
Maje,
Ah, Kenzo.
Hackett,
Kenzo also.
but long queue.
Kenzo นะครับ Hackett.
They have a lot, so many different kinds of brands.
ใช่
It's nice.
Yeah, Moncler also.
Yeah.
You're gonna see Fendi, Fendi.
Chloe, Fendi,
Not too long.
Dolce Gabbana,
Dolce?
Ralph Lauren.
Ooh, they have Dolce. Moncler, Dolce, Fendi. วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมาก ก็ต้องต่อแถวตลอดเลยฮะ
You want to see Dolce Gabbana?
Yeah?
That bag is nice.
นี่เหรอ Just snowing. No.
Hey, don't trick me because I didn't get to see snow.
<laughs>
นิสัยไม่ดี
Snowing.
My goodness. Should we wait? More coffee?
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้นะครับก็
Time to go back to the hotel.
time to go back to the hotel นะฮะ แล้วก็พามารู้จักที่ช้อปปิ้งใหม่ๆนะฮะ ชื่อว่าอะไรนะ The place name is
La Ville Village.
La Ville Village นะฮะ ก็เป็น
La Ville.
outlet mall นะฮะ เฮ้ย แต่น่าเดินมาก ถ้าใครมาฝรั่งเศสเนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าที่นี่ต้องมา แล้วก็นั่งรถมาจากในเมืองประมาณ 45 นาที แต่จริงๆเขาก็จะมีservice เป็นแบบเป็นรถบัสมาด้วยนะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ก็ใช้เวลาหน่อยอ่ะ
Train is easier.
ใช่ ตอนนี้เราไปแล้วดีกว่า ยังไงฝากติดตาม Bradboy แล้วกด Subscribe ด้วยเลยนะครับ
Go home before it's too dark.
กด Subscribe ด้วยนะครับ please บ๊ายบาย
Bye bye. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันเรียกเธอที่รัก มันไม่หยุดรักเธอ เวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใคร มันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้ง